สวัสดีจ้า มาล้างหน้ากัน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มาล้างหน้ากันจ้านะ พี่ก็จะมาช่วยคนตามเคยเนาะ พี่เรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะ สอนขายของออนไลน์นะคะพี่น้อง ให้ขายดี ขายเป็น ขายปังนะจ้ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนที่เฮาสิไปขายดีขายปังเนี่ย เราต้องเรียนรู้ก่อนค่ะพี่น้อง เรียนรู้วิธีคิดก่อน คันสมมุติว่า วิธีคิดของเราผ่านเนี่ยพี่น้อง คันวิธีคิดเฮาผ่านนี่ เฮาขายอีหยังก็ขายได้ทุกอย่างแหม เออ นะ เราต้องการคนที่แบบเรียนรู้ใน TikTok กับเราเนี่ยทุกวันทุกวัน แล้วก็เข้าใจ มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ หรือแบบกล้าคิดกล้าทำ แบบไม่กลัวนะ อะไรทั้งสิ้นอย่างนี้เนาะเพื่อนๆ วันนี้ทำยังไงให้มีความสุข โชคดี ค้าขายดี เงินทองไหลมาเทมา มีงานเยอะขึ้น มีเงินเยอะขึ้น มีเงินเหลือเก็บเยอะขึ้นนะพี่น้อง หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งคือทำตัวให้เราคิดบวกเข้าไว้นะคะ เกิดอะไรขึ้น ตีความคิดบวกไปในทางที่ดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหานั้นค่ะ แล้วก็อารมณ์ดีให้ได้ ออกกำลังกาย นั่งสมาธิ หรือแบบว่า เดี๋ยวเห็น โอ้ย เห็นหมดแล้วพี่น้อง <laughs> สร้างกันเถอะนะ แล้วก็หัวใจเนี่ย ถามใจเจ้าของดูเนาะ ถ้าใครได้เรียนรู้กับพี่ พี่จะแบ่งปันเสมอว่า ให้เราเนี่ยกลับไปรักตัวเองค่ะ กอดตัวเอง ขอโทษตัวเอง ขอบคุณบอกรักตัวเอง แล้วก็ไปเขียนค่ะว่า เขียนใบเป้าหมายค่ะ เขียนใบสั่งจักรวาล เขียนใบเป้าหมายว่า อยากได้อะไรในชีวิต เช่น เสียงก็ได้พี่น้อง เสียงไฟบ่เป็นใจ ภายใน 3 เดือนเนี้ย เราจะตั้งใจอะ หาเงินให้ได้เยอะเท่านั้นเท่านี้ ด้วยตัวเราเองให้ได้นะ เขียนเลยว่าอยากมีรายได้เท่าไหร่ ต่อเดือน หรือรายได้เพิ่มเท่าไหร่ อยากจะมีเงินเก็บให้พ่อให้แม่เท่าไหร่ เวลาเราเขียนเนี่ย เราต้องขอบคุณบอกรักตัวเองก่อน ให้เราซาบซึ้งใจกับตัวเองก่อนค่ะ ให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง มันจะได้ไม่มีความที่แบบว่า เผลอความไม่มั่นใจขึ้นมา ถ้าเราไม่ขอโทษตัวเอง ไม่ขอบคุณบอกรัก ไม่ใส่พลังงานดีๆ เข้าไปในจิตใต้สำนึกของตัวเอง หรือในสมอง ในความรู้สึกของเราค่ะ พอขอบคุณบอกรักตัวเอง เวลาเขียนหัวใจมันจะตื่นเต้น มันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้แล้วมันเป็นไปได้อะนะแล้วถ้าเป็นไปได้ต้องหาเห็นภาพอย่างพี่อะพี่ได้สังเกตเองว่าเรามาใส่ โปรแกรมจิตแล้ว เราก็เขียนใส่กระดาษอย่างเงี้ยเราก็ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาตลอดเลยอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเยอะขึ้นเงินอย่างเงี้ยค่ะแต่สำคัญปีนี้ก็คือแบบว่าอยากทำให้ได้แล้วอะอยากประสบความสำเร็จ ไปทุกช่องทางพี่น่ะสร้างตัวตนทุกช่องทางเอาให้ดูล้างไปล้างไปล้างมาแล้วมันจะตึงตึงตึงด้วยพี่น้อง เอาให้เบิ้งค่ะจากคนหน้าดำๆนะจ๊ะพี่น้อง มันสิใสประมาณนี้ ถ้าใครเป็นสิวไม่ต้องห่วงเลยนะสิวก็จะยุบค่ะ ใส่ไปด้วยใส่ไปด้วยขายไปน้ำนะจ๊ะพี่น้อง เรามีคอร์สให้เรียนรู้ฟรี เราจะสอนการขายของออนไลน์อยู่ในช่อง TikTok เนี่ยแบบนี้ทุกวันทุกวันค่ะ ถ้าเพื่อนๆเรียนรู้เข้าใจแล้ว แล้วอธิษฐานจิตได้เงินมา310บาท ก็มาซื้อสบู่ล้างหน้า1ก้อน แล้วก็มาขายกับเราขายปลีก250ค่าส่ง60แต่บอกเลยว่าเราขายในเชิงที่นะขายคอร์สค่ะทุกคนค่ะ ความรู้ให้เรียนรู้ฟรี สบู่ก้อนละ ทั้งหมดรวม310บาทค่ะ ไม่แพงค่ะถูกมากค่ะนะส่วนผสมนำเข้าพรีเมียม เราไม่เน้นว่าขาวเวอร์วังเนาะเพื่อนๆเราเน้นแบบผิวกระจ่างใส ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยผิวกระชับลดสิวต่างๆทำให้ผิวแข็งแรงเหมือนมีคอลลาเจนอะ ฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิวเป็นสบู่กลีเซอรีนนะฟองเยอะประมาณนั้นแหละค่ะแต่เยอะกว่านี้ไม่ ก็ไม่ได้ถ้าหลังจากที่พี่สำเร็จกว่านี้นะคะถ้าพี่ประสบความสำเร็จพี่จะใส่ฟองให้เยอะกว่านี้ค่ะแต่สำหรับตัวพี่แล้วว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วแต่ถ้า ซื้อสบู่ละอาบน้ำมาต่างหากก็ได้ อันนี้ล้างแต่หน้าก็ได้แต่สำหรับใครเป็นสิวค่ะไม่ต้องกลัวเลยเพื่อนๆใครที่เป็นสิวเยอะนี่เป็นแผลเป็นพี่นะคะ เอาให้ดูมีใครที่เอาหน้าให้ดูใกล้ขนาดนี้ไหมคะเพื่อนๆจริงใจมากเลย คือเนี่ย เราจะมีกระมีแผลเป็นแบบเนี้ยโถแต่ก่อนเยอะมากเพื่อนๆรอยข่วนหน้า เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วเป็นคนที่มีกระลึกมากพยายามดูแลตัวเองกระให้ดีขึ้นนะคะ ล้างหน้าแล้วก็สะอาดมันจะแบบมีความรู้สึกว่ามันสะอาดอะ แต่ถ้าเพื่อนๆแต่เวลาแต่งหน้าเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าทำไมผิวเราอิ่มน้ำทั้งวันทั้งที่จากผิวเราแห้งอ่ะใครที่เป็นคนผิวแห้งผิวมันนะคะหรือเจอฝุ่นมลภาวะบ่อยๆเอาไปล้างหน้าคุณจะรู้สึกแบบโอ้หน้าหายมันสบายหน้าเวลาล้างแล้วหน้าก็จะกระชับกระชับใช้เกิน3ก้อนติดต่อกันจะเห็นผลได้ชัดว่า3ก้อนเนี่ยโหมันเปลี่ยนแปลงค่ะจากผิวแบบผิวเนี่ยตากแดดดำๆใช่พี่น้องกระจ่างใสค่ะ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้นะคะ ทักมาที่ Facebook นิตยา กรโสภา ใครที่อยากขายก็สอบถามก่อนได้ค่ะ ขอเรียนรู้คอร์สฟรีค่ะ ทักมาได้เลยเนาะที่ Facebook นิตยา กรโสภา เรียนรู้คอร์สฟรีด้วยกัน เข้าใจค่อยมาทำด้วยกันนะ มาขายนำกันจ้ะ สำหรับใครที่แบบอยากมีรายได้เลี้ยง อยากมีรายหลายกว่าเก่าเนาะพี่น้อง คืออยากมีเงินหลายๆล่ะจ้ะพี่น้อง เว้ากันตรงๆนี่ล่ะนะ คันผู้ใดบ่ได้อยากหลายๆก็บ่ต้องมาเฮ็ดก็บ่เป็นหยังจ้ะนะ เอาความรู้ที่แบ่งปันไปปรับใช้ในครอบครัวได้นะ ค่อนข้างว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ เราก็อยากเจอเพื่อนนะ ที่แบบมาขายสบู่ล้างหน้าด้วยกัน ทีมงานเนาะ ช่างเถอะ แสงมันมืด พี่เอาให้